สวัสดีครับผมนายเด่นดนัยศรีบโค
สวัสดีครับผมนายพลธพร ขันละ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเบญจภาติงสะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อสมมุติฐานและการประมาณค่า1ประชากรกรณีที่2มีดังนี้ค่ะ
จากโจทย์นะครับที่วิเคราะห์มา n เท่ากับ 90 นะครับ s เท่ากับ 280 ตรงนี้นะครับ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือ 280 x bar เท่ากับ 2,500 นะครับ ก็คือ 1 เราจะแทนให้มิวเป็นจำนวนกระป๋องเฉลี่ยนะครับ แล้วก็ให้ s 0เท่ากับ 2,000 20,000 h 1มากกว่า 2,000 นะครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ระดับเลขในสำคัญเท่ากับ 0.1 0.1 นี่มาจากโจทย์นะครับ 4 ตัวสถิติทดสอบคือ z เท่ากับ x bar ลบมิวหาร s หาร root n 4 กำหนดบริเวณวิกฤตนะครับ เนื่องจากมันมากกว่า 2,000 มันจะเลยมาอยู่ฝั่งขวาครับ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ 5 คำนวณนะครับ เราก็แทนตามตัวเลขเลยนะครับ จะได้ 16.94 สรุปนะครับ เนื่องจาก z ของเราตกอยู่ 16.94 ตกอยู่ในบริเวณปฏิเสธ ดังนั้นเราจึงปฏิเสธ สรุปได้ว่ายอดจำหน่ายเครื่องดื่มแห่งนี้มากกว่า 2,000 นะครับ P volume นะครับ ก็จะเท่ากับ 1 ลบ PZ 16.9 ก็เท่ากับ 0 นะครับ เนื่องจากมันมากกว่า 3.5 เลยก็ 0 ก็ดังนั้น 0 น้อยกว่าซิกมาก็เท่ากับปฏิเสธ H0 นะครับ
ต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราจะมาหาการประมาณค่านะครับ การประมาณค่าของเราต้องใช้สูตรนี้นะครับ เนื่องจาก n ของเรามากกว่า 30 หลังจากนั้นก็แทนค่าลงในสมการของเราเลยครับ ได้ดังนี้ครับ กดเครื่องคิดเลขออกมา ค่าแรกของเราคือเท่านี้ครับ ค่าที่2เท่านี้ครับ ดังนั้นนะครับ กระป๋องของบริษัทแห่งนี้นะครับ อยู่ในช่วง 24,239.0 นะครับ ถึง 25,760.00 นะครับ ที่ระดับความเชื่อมั่น 90% นะครับ ขอบคุณครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ